สวัสดีค่ะ พบกับนัดขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นัดขายฟอร์ดนะคะ ก็มีนัดหมายส่งมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญนะคะพี่ยอดนะคะ วันนี้พี่ยอดนะคะ ซื้อรถรุ่นตัว DBL XLS นะคะ กับโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ส่วนลดนะคะเหลือเพียง 799,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้พิเศษของเขานะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถจากแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เลย หรือว่าจะดูตำแหน่งรถปลดล็อกล็อกรถก็สามารถทำได้เลยในแอปพลิเคชัน Ford Pass ของเรานะคะ เดี๋ยวพามาชมค่ะว่าพี่ยอดแต่งอะไรไปบ้างนะคะสำหรับคันนี้เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็มีอะคริลิกฝากระโปรงนะคะคำว่า Ranger หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจังหน้าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ทรงแบบยอดนิยม ทรงนี้กำลังฮิตเลยนะคะณปัจจุบันนะคะ ตัวเส้นสีตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ชอบสีไหนแจ้งได้เลยจัดการให้ค่ะ แล้วก็ตัวม้านะคะก็มีหลายสีให้เลือกนะคะ สามารถเลือกได้ แต่ตัวนี้พี่ยอดอยากได้แบบเป็นสีทองเด่นๆ ก็จัดให้เลยค่ะ ส่วนไฟ 3 จุดตรงกระจังหน้านะคะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มก็เลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็น กันชนหน้านะคะ สเกิร์ตหน้าเป็นของวิกเตอร์นะคะทำเป็นสีตัดกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีตามตัวรถตัดกับสีดำเงานะคะ พอใส่ออกมาแล้วก็หล่อเท่มากเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันต่อนะคะ พี่ยอดเขาชอบสีแดงเขาก็เลยแบบแต่งแบบเป็นสี ดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาว พวกชุดแต่งต่างๆ ก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ ตัวคิ้วล้อตัวนี้ก็มากับเข้ากับเซตกับตัวของตัววิกเตอร์นะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้นะคะ ชอบดำเงาหรือดำด้านสามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนล้อให้ใหม่ด้วย ล้อเดิมๆจากของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นล้อขอบ 17 นะคะ มาจากโรงงาน แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่เราใส่คิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว ถ้าเราใส่ล้อเดิมมันก็จะไม่หล่อใช่ไหมคะพี่ๆ อันนี้ก็เปลี่ยนล้อให้ด้วยค่ะ เป็นหน้ายางที่ขนาดกว้างขึ้น พอใส่กันแล้วก็คือรับกันเข้ากันมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นอกจากจะเปลี่ยนล้อแล้ว เรายังเปลี่ยนยางให้เป็นหน้ายางนะคะ 285/60 R18 พอใส่กันแล้วก็จะรับกันมากๆเลย ลายล้อตัวนี้ เขาก็ request มาเลยค่ะพี่ยอดอยากได้สีแดงจัดไปเลยค่ะ สีดำตัดกับสีแดงหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบลายอื่นก็สามารถเลือกได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้าง ด้านข้างรุ่นนี้นะคะ ได้กระจกมองข้างมาแบบบานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นแบบ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้กระจกนะคะ ก็จะติดตัวคิ้วกันสาดมาให้ด้วย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นของแท้จากศูนย์มาให้เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของราวหลังคาเพิ่มความสวยงามเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ และเบ้ารองมือจับกันรอย ตัวนี้ก็ช่วยเราได้เป็นอย่างดีเลยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ พาชมด้านในกันนะคะ ด้านในของคันนี้นะคะ ได้เบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานแล้วนะคะ ถุงลมนิรภัยก็ให้ทั้งหมด 6 ลูกเลย หน้าจอนะคะ ก็ได้เป็นหน้าจอแบบแสดงผลดิจิตอลเลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเลย ไม่ต้องหาสายเสียบให้ยุ่งยากเลยนะคะพี่ๆ นี่ ข้างนอกหล่อข้างในก็หล่อไม่แพ้กันนะคะ มาต่อที่กันด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังคันนี้ก็นี่ ติดตั้งนะคะเป็นตัว roll bar ท่อแขนคู่แบบนี้เป็นของ Outlander ตัวนี้นอกจากจะหล่อแล้วนะคะ ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราเบรกก็จะขึ้นไฟสีแดง แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ และนี่เปลี่ยนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบ Full Option หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ติดครอบไฟเพิ่มมิติให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ติดครอบกระบะท้ายนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงหล่อเท่แบบนี้เลยนะคะ เข้ากันมากๆเลย แล้วก็ตัวอะคริลิกตัว Ranger ตัวนี้ก็ติดให้ด้วย สามารถเลือกสีได้นะคะ อาจจะไม่ได้ชอบสีแดงก็ติดเป็นสีอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายของตัว Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็แข็งแรงใช้งานได้จริงเลย มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง ซึ่งเข้ากับชุดแต่งที่เราแต่งเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ หรืออยากจะตกแต่งแบบไหนตามสไตล์ของตัวเองนะคะ สามารถแจ้งนัดเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆยินดีให้บริการมากๆเลย ติดต่อนัดนะคะ โทรเบอร์ 0903959536 นะคะ หรือจะเข้ามาหานัดที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นัดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ